แถลงการณ์สำนักพระราชวังฉบับ2ในหลวงพระราชินีทรงหายจากโควิดตามที่สำนักพระราชวังมีแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากการถวายการตรวจคัดกรองตามวาระปกติเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นที่ทราบโดยทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่า หลังจากถวายการรักษาด้วยพระโอสถพระอาการโดยรวมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นปกติผลการตรวจ Antigen Test Kit เป็นลบคณะแพทย์จึงลงความเห็นว่าทั้งสองพระองค์ทรงหายจากการติดเชื้อแล้วและทรงสามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ตามปกติจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ